โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PasstoChannel นะครับก็ นี่คลิปสั้นๆนะครับ ก็ ลง OGHC นะครับเป็นสับ AC สาย FM นะครับ สายมีด นี่เป็น OGHC ระดับความยากที่เลเวลสามนะครับ ยังไม่สูงมาก ว่าผมลงได้แค่นี้แหละ ว่ามันยังลงโควต้าไม่ถึงจำนวนนะ ยังอัปเกรดไปไม่ได้ เงื่อนไขการลงสี่ต้อง สิบแปดครั้งมั้งตัวนี้เป็นตัวที่ผมสร้างใหม่ มันดังนั้น quest มันยัง ลงได้แค่สิบกว่าครั้งอยู่เลย ก็เลยได้แค่เลเวลสามนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอ กบดำหรือว่าเจอเจ๊หิมนะ OGHC เป็นดัน ลงสามวันลงได้ครั้งหนึ่งนะครับ เจออะไรวะเออเดี๋ยวลองเอา spoil มา ฟิวฟิวหลอมังกรบินมา นะเจอกบดำธรรมดา โองเปลี่ยนรองเท้าโดนแก้วตัวเอง เอาชัวร์ๆนะ A B แล้วก็ฟูลท็อปไปเลย เปิดด้วยโคเมต แล้วก็ตามด้วยดาร์คคอ ไอ้บ้า ติดใบ นะแก้ใบผมยัง โง่เสียเวลา ผมก็ลืมคีรัต จริงมันจบแป๊บเดียวแหละ ร้อยแปดสิบกว่า เอ็ม นะเมื่อกี้เห็นแวบๆจบละเลเวลสาม จริงๆผมว่าศักยภาพตัวผมน่าจะลงเลเวลสี่หรือว่าห้าไหวอยู่ เนี่ยได้เม็ดฟ้าสองเม็ดเอง เปิดเลย ก็ อะไรวะตัวพึ่งครับ น่าจะพึ่งอ่ะใช่พึ่งจริงด้วย ก็ มาดู status กับของกันดีกว่า status ผมลงไป strength ร้อยยี่สิบนะฮะใจร้อยยี่สิบเอาไว้ความแรงกันเต็มเลย วิดร้อย Dex หกสิบ luck ร้อยยี่สิบนะครับเอาให้มันให้อีกา luck ร้อยยี่สิบจะได้ attack รวมๆหกสิบนะครับ ผมไม่รู้จะเอาลงอะไรแล้วเอา DEX ผมก็ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นเยอะกว่า luck เลยลง luck ดีกว่า ก็กัน curse ได้แต่ว่าข้อเสียคือ INT ไม่มีนะครับ ก็ status ของคลาสสี่ก็ลงตามนี้เลย pow ร้อยกับ con นะครับตอนนี้ผมลงสองร้อยสี่สิบสี่เนาะ ส่วนอาวุธผมก็เป็นพาเทนฟัตลิสนะครับ ออฟชาโดสิบเก้านะครับแล้วก็หนึ่งม้าขาว หนึ่งธานาทอสนะครับ ก็ หนักที่การ์ดอยู่ก็ defense ร้อยหนึ่ง แล้วก็เสื้อผมใส่เป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเอ้ย สิบเจ็ดจุดสอง off attack attack แล้วก็ตีใกล้นะครับส่วนการ์ดเป็นการ์ดนี่ การ์ดเชเดอร์เอาไว้ combo กับไอ้นี่ Happiness การ์ดการ์ดเสื้อโคตรกากเลยใช่ไหมแต่ว่า combo ไอ้นี่มันจะได้ combo ทั้งหมดก็คือได้ตีใกล้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแรงกว่า ลุงเบิร์ดกับแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็ปากโดน หมวกก็เป็นหมวกเทม strength สาม luck หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็น INT ไม่ตรงนะฮะส่วนการลด delay บวกเก้าเนาะ รองเท้าเป็นเทม strength fighter spirit ใน attack แล้วก็ speed of light ครับ เอ จี สองร้อยก็ใส่การ์ด เพิ่มเลือดเพิ่ม เอ จี เพิ่ม เอส พี ประดับก็จะเป็นเพิ่ม FM มาสองข้างเลยก็ off strength เนาะกับ fighter spirit ตอนก็เคี่ยวหมูใส่การ์ด FM นะครับโล่เขียวเป็นการ์ด เค เค ก็ combo หมาขาวเนาะ ส่วนข้างหลังสามส่วนบนก็เป็น melee รวมๆคือตีใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสามชิ้นหลังก็จะเป็น เอส ซี สอง แล้วก็ล็อบสเต็งนะครับ ส่วน Shadow ก็จะเป็น เมเนตสามชิ้นแต่นี่ผมใส่วิกกี้กับมีสับกันเนาะ เมเนตสามชิ้นก็จะได้ delay สิบห้านะครับแล้วก็เสื้อได้ FM สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโล่เมเนตก็จะได้ตีทุกขนาด สิบเปอร์เซ็นต์ มือเป็นฟริน ได้ตีทุกขนาดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมๆกันสองชิ้นก็ตีทุกขนาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนใส่การ์ดใบหนึ่งอะ การ์ดลงแล้วแล้วก็ประดับสองข้างเป็นประดับเด็กนะครับไว้ ยกเลิกโทษขนาดอาวุธ ส่วนผมไม่มีเจาะเพราะว่าเจาะผมไปเอาไปเน้นกับธนาทอสครับ เอาล่ะก็จะประมาณนี้ ส่วน skill ใครงงว่าผมอัพฟอร์มเดี๋ยวบินทำไมใช้ปุ๊บนี่ใน เอ พี ยี่สิบนะครับ cooldown สามสิบวินาที กับคนที่ขี้เกียจใช้แดบจะเก็บเก็บมอนหรือว่าบางบางทีอ้าลืมเก็บเนี้ยก็มานั่งกด skill นี้ได้ แล้วก็ Counter Instinct เอาไว้ลด damage เวลาบอสตีนะแล้วก็ให้สะท้อนกับบล็อก damage แล้วก็มีหน้ากากจากัว ใช้ปุ๊บจะกด skill ขุงได้ก็ได้ strength สี่กับ attack สามสิบหน่วยนะครับ buff หนึ่งงานด้วย โอ้เสร็จปุ๊บแล้วก็สลับชุด อะไรประมาณนี้ ก็ไปจำชนแก้วกับโคเมตมาครับใช้แค่เวลหนึ่งบอให้มันได้ไว แล้วก็ดักคอได้จากมัฟเขียวแล้วก็โลเขียวนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เป็นจอย สั้นๆจบละ จริงๆจะบอกว่าจบก็ไม่เชิงหรอกครับ จริงๆผมมี AC เนี่ยเอาไว้วนโอกาสเทมอยู่ห้าตัวละครนะครับ ก็จะได้ของทุกวันนะครับ ซึ่งมันมีตัวหนึ่งที่ผมมีปัญหาสุดก็คือไอ้ตัวนี้ ซึ่งมันเลเวลต่ำสุดเลยเลเวลสองร้อยยี่สิบสองมันจะมีโอกาสผ่านกับไม่ผ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเรียกไอ้ตัวนี้ก่อน รอบนี้นะ ก็เดี๋ยวไม่ได้อัพ status เลยเนาะ ก็อัพ status ไปเลยนะฮะ Strength เอส ที อาร์ บวกหนึ่งหนึ่งเก้าปึ๊บ เอ จี ไอ บวกหนึ่งหนึ่งเก้า วิทบวกเก้าสิบเก้า luck บวกหนึ่งหนึ่งเก้า Dex บวก ห้าสิบเก้า Int บวกหก อ่ะ data point หมดพอดีเยี่ยมเลย แล้วก็พาวบวกแปดสิบเก้า เนี่ยตัวนี้คือเรื่องมันต่ำนะ skill point ก็จะได้ไม่ครบไม่เต็ม อันนี้ก็อัพเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะเหมือนโดนย่อส่วนมาพาวมีเต็มคอนตัวนี้มี แล้วก็ลงขั้นสี่เหมือนกัน แล้วมีโอกาสผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะตัวนี้ผมว่าเลเวลมันต่ำทำให้ damage มัน boost ไม่สุดเท่าตัวอื่น โอ้ผมจะลองเอาตัวนี้ลงแล้วกัน ปึ๊บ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  อ่ายาช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมมียาอออิวัน นี่ ยานี้มันเสมือนเรากดยาออติตัสยี่สิบยาเด้งเลือดสามสีไบดีเฟนส์อัลติเมทดิ้ง ไฮพาวเวอร์ พาวเวอร์บูสเตอร์สมอมานา เนี่ยเหมือนในพวกยาเนี่ยอัลติเมทดิ้งเนี่ยอัลติเมทคุกพวกเนี้ยคือได้มาทุกอย่างเลย หนึ่งชั่วโมงด้วย คือเป็นยาที่โกงมากๆขวดหนึ่งเลย เดี๋ยวผมต้องเน้นเอา power booster มาด้วย เดี๋ยวต้อง ไม่ต้องอ่ะคือตอนนี้มันช่วงนี้ชอบมีปัญหาปิดปิดไม่ทัน damage ไม่ออก เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้ว่า Almighty มันได้ Red Booster ไหม power booster อ่ะไม่ได้ Red Booster งั้นผมก็ Red Booster ขวดหนึ่ง เพิ่ม damage นะครับเอาให้สุดไปเลยไม่งั้นอาจจะ fail ได้ แล้วก็อย่าลืมเวลาลงโอกาสเทมอ่ะ ไอ้ hardcore อย่าลืมพก Curse Water ด้วยนะเผื่อเจอเจ๊ฮิมอ่ะเจ๊ฮิมให้กดยามืดเจอกบดำให้ให้ชนแก้ว จำสองอย่างนี้ก็พอแล้วก็เอา ยาแก้ใบไปด้วย อ่าผมไว้ตรงยูอ่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดคีรัสเนี่ยผมตัวที่ผมงงกับคีรัสตัวเองมากว่าผมตายตัวแล้วผมดันตั้งไม่เหมือนกันทั้งตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคใบวาร์ปเอามาลุย ก่อนอื่นก็ ผมใช้ใบวาร์ปแล้วผมขี้เกียจเมมขี้เกียจสองจอด้วยจอเดียวก็กระตุกว่าตัวนี้ ใช้เวลาลงรอบหนึ่งก็ ไม่ถึงสิบนาทีสิบห้านาทีสิบนาทีมั้ง มันไวอ่ะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนการทีมธรรมดา กดเลยเอาเมตี้โอเคเลือดเด้งมา เลือดแตกแค่แสนสองตอนนี้ผมกลัว damage ปิดไม่ทันมากตอนนี้ ถึงแม้ของจะเหมือนกันแต่เวลมันต่ำ มันก็มีโอกาส fail ได้เหมือนกัน สำหรับ เอ็กซ์ พี ลงดันนี้สายมีค่อนข้างที่ยากนะ เดี๋ยวต้องเก็บ เอ พี ก่อนถึงห้องบอส ผมต้องมาเซตของใหม่แล้ว เพราะว่าผมมีปัญหาว่าผม ดันไม่ได้เซตเหมือนกันอะ skill def เนี่ยได้ เอ พี เอ สอง บางทีผมก็ขี้เกียจใช้อะ กดฟอร์มดีอาร์บิส อะไรอย่างเงี้ย เสียงแปลกๆก็อาจจะวันนี้หน่อยนะฮะวันนี้ไม่ค่อยสบาย เก็บ เอ พี ให้ได้ร้อยห้าสิบก่อนสู้บอส เดี๋ยวเผื่อฆ่ามอนหมดแล้วไม่มี เอ พี ให้เก็บเดี๋ยวซวยฮะ ตรงนี้จริงๆชนแก้วได้นะ ส่วนคนไม่มีม็อบเขียวอาจจะลำบากอะน่าแนะนำผมแนะนำให้เก็บ เอ พี ก่อนลงละไม่งั้นเดี๋ยวตีวืดได้ ตัวคาลิเบิร์ตเนี่ยฟรีเยอะมาก นั้นใช้ ulti ก่อนลงมาเก็บ เอ พี ให้พร้อมก่อนลงมันจะดีที่สุด เดี๋ยวมาเก็บนี้ถ้าเกิดไม่มีม็อบเขียวนะไม่มี perfect นี่นะ น่าจะพอแล้ว ปกติผมใช้ AbyssChaser ในการ เปิดทางเลยนะ แต่ไม่มี skill เลยนะ เกลียด skill เนี่ยมันกว้างมาก แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือใช้แล้วมันติด motion ทำให้แบบ เดินมันไม่ค่อยเดิน บางจังหวะมันจะใช้แล้วมันจะตีค้างแล้วแงกะเนี่ยวิธีแก้ก็คือ ใช้ counter instinct ลบ motion ได้ โอเค ไปอีกฝั่งกัน เอ พี ครบแล้วไม่ต้องมันจะเป็นต้องเก็บละ คนบางคนอาจจะเล่นได้ไวกว่าผม ผมใช้ backslide ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมอายุเยอะ ผมก็อายุพอประมาณเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้แก่ขนาดนั้น จริงๆผมว่าคนเล่นแล็กตอนนี้ก็อายุน่าจะได้เรียกกันนะ อาจจะเป็นเกมเมอร์ตัวจริงก็เอาเลย ผมไม่ไหว backslide แบบน่าไงนะ ว่าแรกผมไม่ใช่ main สายโจรมาก่อน ผมก็เลยไม่ใช้จนชิน ผมจะเป็นสายขี่เป็ดขี่นกมากกว่า แต่พอมาเล่น AC แล้วติดเฉย เออเดี๋ยว จบเรื่องแพทเทิร์น อ่าลงลงนี่สองตัว นี่ตัวหนึ่งตอนสองตัว แล้วก็ฆ่าอะไรเสร็จปุ๊บก็หมดละ ตอนนี้มีโอกาส fail สูงมากเลยอ่ะ ผมก็เสียวๆอยู่นะ ตอนนี้ฟูลทอสผมติด cooldown ด้วย ฟูลทอสน่าจะไม่ทันนะอะไรวะ ฟูลทอสคือออสเตตัส บอกยี่สิบนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้จ้าตัวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สามสิบวิแต่ว่ามัน cooldown ครึ่งชั่วโมง แล้ว cooldown มันจะตับตอนที่เรา on เกมเท่านั้นแล้วผมไม่ได้ on เกมไว้ไง cooldown ได้เหลืออีกห้านาทีเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย เรื่องสามมันจะมีกิมมิคกิมมิคที่มัน ตัวทูตมาสิงมัน เป็นอมตะอะไรสักอย่างไม่ผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันจะปิดช้ากว่าตัวอื่นอ่ะมันทำให้บอสเป็นอมตะแล้วซวย โอเคถึงละ เปิดเซิร์ฟ AbyssChaser เลย buff อยู่นานนะไม่ต้องห่วง โอ้ย อ่ะเจอกบ สปีดร้อยเก้าสิบสาม พร้อม ลงแก้ว พร้อม ถือเปลวเลยเด้งเลือด อ่าแก้ใบคือยู อันนี้โคเมคือที ลายโคเมช้าได้เลยอ่ะ โคเม แล้วก็เตรียมลากคอต่อ โอเค ปิดได้ โอ้ แอบกังวลกันนะ วันนาน ทำไมได้เยอะจังวะ ว่าไปเรื่องน้อยเหรอ ได้เลย โอ้โหชอมชอม เม็ดฟ้าสองเม็ดนะ ก็เรียบร้อยสองร้อยยี่สิบสองก็ผ่าน บางทีก็ไม่ผ่าน โอเคเนี่ยผมก็จะวนอย่างเงี้ย วน จี เอ ซี วนหลายตัวละครเลย แต่ตัวที่เลเวลสูงสูงหน่อยก็จะสบาย แต่ตัวที่เลเวลต่ำหน่อยก็จะเหนื่อยหน่อย ก็เนี่ยผมก็จะลงซ้ำเงี้ยอีก สามตัวที่เหลือ ก็สามวันผมลงได้ห้าครั้ง ก็เฉลี่ยเม็ดฟ้าเลยครั้งละสองสามเม็ดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ก็เงินคืนมานิดๆหน่อยๆก็ลุ้นการ์ดด้วยนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวลงดัน บี พี นะฮะ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไงก็ฝากติดตามนะครับ กับนี้ก็ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ